นะฮะมาเลยดีกว่านะครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับนี่ฮะกัปตันของเราครับ ไม่เจอกันนานเป็นไงบ้างครับ มีการเตรียมตัวยังไงบ้างมางานตะลอนออนแอร์ครั้งนี้ครับ
ผมก็วันนี้มาร้องเพลงให้แฟนๆฟังกันด้วยครับ ก็ซ้อมนานอยู่พอสมควรครับ
ครั้งนี้ถือว่าปีนี้เป็นครั้งแรกที่มาตะลอนออนแอร์ใช่ไหมฮะ
ปีนี้ครั้งแรก
ปีที่แล้วก็มา
ปีที่แล้ว รู้สึกไม่ได้มาขอนแก่นครับ ไปเชียงใหม่กับหาดใหญ่ครับผม
ผมว่าเดี๋ยวเราลุกจากตรงนี้ดีกว่านะ อยู่นานเดี๋ยวคุณผู้ชมจะไม่สนใจผมนะครับ
มือเนี่ย
ดูสิ
ทำไม
ผู้ชายมาปุ๊บตะขอหลุดเลยอ่ะ
เออ
เดี๋ยวก่อนนะ
อะไรนะ
นิ่มมาก
เหรอ
สุดกิจด้วย
แน่แน่
ไปอยู่กับคุณป้าไหมลูก คุณป้าจะไม่ให้ทำอะไร คุณป้าก็จะไม่ทำอะไร ดูสิเราสองคนจะเอาอะไรกินกัน
เมื่อวานเจอพี่โน่ก็เรียกว่าศึกหนักแล้ว เรียกได้ว่าไม่มีใครถ่ายรูปกูเลยนะคะ ตอนนี้มาเจอน้องเขาอีกก็ดูวิววิว วิววิวว่า
แฟนคลับผมแฟนคลับพี่
อะไรนะ
แฟนคลับ
เหรอ นะจ๊ะลูกมีค่าเทอมยังคะ
แฟนคลับของใครเป็นพิเศษหรือเปล่าครับ
ของกัปตันค่ะ
กัปตัน
ขอพูดนิดนึงค่ะ คือเพื่อนอ่ะ วันนี้เขารายงานตัวเขารีบมาจากชัยภูมิอะค่ะ รีบขึ้นรถมากลัวไม่เจอร้องไห้ด้วยค่ะ
เป็นแฟนคลับของใครเป็นพิเศษหรือเปล่าครับวันนี้
พี่กัปตันค่ะ
กัปตันมาจากไหนครับนี่
อุดรค่ะ
ทำไมถึงชอบกัปตันครับ
คิดว่าเป็นสามี
อะไรนะฮะ
คิดว่าเป็นสามีตัวเองค่ะ คิดว่าเป็นสามีตัวเองค่ะ
คิดว่าเป็นสามีตัวเอง